เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าท่านมาอนุญาตให้เราทำท่านรูปเล็กๆเราก็เลยถือโอกาสเนี่ย
อืมอืมอืม
ทำการบวงสรวงและบอกกล่าวท่านในการสร้างรูปหล่อรุ่นนี้ขึ้นมา
ครับ
เป็นรุ่นแรก
ครับ
สำหรับรายการมันตระสยามเลยนะ
อืม
และที่สำคัญคือเล็กด้วย พอเล็กเนี่ยมันก็ง่ายแก่การพกพาด้วย
อืมเข้าเซตด้วย
แน่นอนเราทำรูปเคารพท่านขึ้นมาเนี่ยท่านอนุญาตและ
อืม
ความสบายใจก็จะเกิดขึ้นแก่เรากับคนที่บูชาเพราะว่าท่านอนุญาตเวลาเดือดร้อนอะไรพูดท่านก็ต้องช่วยเพราะท่านเป็นคนอนุญาต
อ่าเขาช่วยนะอ่าอ่า
นี่คือเคสสำหรับตัวเรา
อืม
ส่วนการสร้างมาในรูปลักษณ์ของเนื้อโลหะทำไมถึงเป็นเนื้อโลหะเพราะว่าเนื้อโลหะเนี่ยมันทำให้เล็กที่สุดเท่าไหร่ก็ได้
อืม
แต่โดยทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย สมเด็จพระยันโตพรหมรังสีคือท่านดังพระสมเด็จที่เป็นเนื้อผง
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม ถึงแม้องค์นี้จะเล็กนะแต่ที่ก้นเนี่ยก็กวง
เนี่ยจะถามอาจารย์
และอุดผง
จะถามดู
และอุดผง ผงเนี่ยเป็นผงของ ผงที่อุดเนี่ยเป็นผงของสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกตบัวตูมหักเป็นผงพระแตกหักก็คือผงวัดเกตวัดระฆัง
อืม
บางขุนพรหม
ครบเลย
ครบเลยใส่เข้าไปแล้วก็ของวัดสตือด้วย
อ๋อมีวัสตือ
แล้วก็ผงพระนอนจักรีด้วย
อืมก็เกี่ยว
คือเป็นพระที่ท่านเคารพเชื่อถือ
คือเกี่ยวกับท่านทั้งหมดอ่ะอ่าเกี่ยวกับท่านทั้งหมดอ่ะ
เกี่ยวกับท่านทั้งหมด แล้วเราก็ยังได้ลบผงตามตำราวิชาที่เราเรียนทำสายท่าน
อืม
ใส่เข้าไปด้วย
โอ้
ที่สำคัญคือเราเอาเคสว่าสมเด็จอยู่ไหนเงินไหลที่นั่นใช่ไหม
อ่าใช่
เราก็ได้ใส่พลอยลงไปพลอยก็คือกิมบ่อเสี่ยงกินไม่หมด
อืมอืม
คือให้เงินมาหลั่งไหลมาแบบไม่รู้จบรู้สิ้น
ไอ้ทั้งหมดที่อาจารย์พูดนี่คือฟังอยู่ข้างใน
ฝังอยู่ข้างใน
อืม
ที่สำคัญกว่านั้น
ครับ
เราทำรูปเคารพเนี่ยแปลกตา
ใช่ไม่เหมือนคนอื่น
เพราะว่า ท่านบอกว่าให้ทำท่านรูปนี้
อืม
แกบอกว่าคนเนี่ยชอบสร้างฉันในรูปฉันนั่ง
อ่ามือกำ
ฉันรูปฉันนั่งคือท่านบอกว่าฉันนั่งท่านี้
อ่า อ่า
เป็นปริศนาธรรมว่ามนุษย์มีสองกรรม
คน
กรรมชั่วกับกรรมดี
อ๋อ อ๋อ
กรรมชั่วกับกรรมดี เอากรรมดีเนี่ยไว้บนเอากรรมชั่วไว้ล่างเปรียบเสมือนกับสร้างความดีข่มนิวรณ์ความชั่ว
อ๋อกำชั่วไว้ล่า อืม
ฉันทำให้เป็นปริศนาธรรม
อืม
เอารูปนี้ไปบูชาแต่ละคนนะ ไม่ได้ทำดีเลยท่านบอกเนี่ย
อืมอืม
มันก็ไม่เห็นผลอะไรหรอก
อ่าอ่าอ่า
ในเมื่อคุณจะสร้างฉันเนี่ย ท่านอาจารย์จะสร้างฉันก็ท่านอาจารย์ทำฉันกำลังจกบาทกำลังกินแล้วกัน
อืม
เพราะว่า การที่ฉัน กำลังฉันเนี่ย กำลังฉันหมายถึงว่ามันไม่อด
อ่ามีกินตลอด
มันไม่หมดมันเหมาะกับตัวท่านอาจารย์ดีพอท่านอาจารย์เก่งทางเรื่อง
อืมอืม
การเงินการทองโชคลาภ
ครับ
ก็สร้างฉันให้ดักไปทางเรื่องนี้แล้วกัน
ครับ
คงกระพันแคล้วคลาดมหาอำนาจเมตตามหานิยมเนี่ยมันมีพุทธคุณอยู่ในผงเรียบร้อยแล้ว
อืม
ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีมากที่เราสร้างออกมาหนึ่งในรูปลักษณ์ของท่านกำลังจกบาท